สาวก DOGE Xrp วางแผนการเทรดยังไงดี คลิปนี้ห้ามพลาด
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และห้ามพลาดคลิปนี้แม้แต่วินาทีเดียว ช่อง Feecrypto มาวิเคราะห์และเสนอแนวคิดมุมมองเกี่ยวกับกราฟ ในมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ Dogecoin และก็ Xrp ที่ทุกคนห้ามพลาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องเอาให้ดูเป็นเกี่ยวกับข้อมูลใน Twitter นะครับ เขาได้บอกว่า XRP Ledger เนี่ยได้มีการเพิ่มขึ้นนะครับอ่าของ Address นะครับจาก หมื่น เนี่ยเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน เลยนะครับ ต่อวันนะครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นการแบบ new all time high ของ XRP เลยทีเดียวนะครับอ่าก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองนะครับในส่วนนี้นะ และอันนี้ที่ผมเอามาให้ดูเล็กน้อยก็คือ บี ที ซี ในตลาดเนี่ยเหลือน้อยที่สุดในรอบ สาม ปีนะครับเพื่อนๆ ก็รอจับตาดูว่าในเมื่อ บี ที ซี เหลือน้อยจะพาตัวอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างในอนาคตนะครับ เพราะว่าของเหลือน้อยเต็มทีแล้ว ฉะนั้น บี ที ซี อาจจะพาเหรียญอื่นๆขึ้นไปหรือเปล่า หรืออาจจะลงเพื่อนๆลองตีความดูนะครับ หรือกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมได้แนะนำไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นคดีเกี่ยวกับ XRP นะครับ เขาก็ได้บอกประมาณว่าเกี่ยวกับของการต่อสู้คดีเกี่ยวกับศาลเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการขอวิดีโอขอไฟล์เสียงอะไรประมาณนี้ครับ ก็ยังคงเอ่อยังไม่จบเรื่องคดีนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมดูก็มันเป็นไปได้ว่ามันอาจจะยาวไปถึงช่วงต้นปีหน้าเลยทีเดียวนะครับอ่าก็คงจะรอไปอีกสักพักนะครับ ผมก็ดึงเกมกันไปดึงเกมกันมาอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ และนี่ผมก็ดูได้เหมือนว่า XRP ได้มีการเปิด เด็ก ของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะมีการทำ DeFi หรืออะไรต่างๆ รวมถึง RippleNet นะครับเพื่อนๆ XRP ก็ได้มีโปรเจกต์อะไรเยอะแยะมากมาย ใครที่มองว่าอาจจะเป็นเหรียญเสกเหรียญอะไรเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูให้ดีก่อนนะครับผมโอเค อันนี้ก็ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับกราฟน้อง Dogecoin ของเรานะครับผม ซึ่งผมได้บอกไปแล้วว่าน้อง Dogecoin เนี่ยมันอาจจะดูมั่วๆหน่อยนะครับ ถ้าใครได้เพิ่งได้เข้ามาดูคลิปผม ซึ่งผมได้บอกไปแล้วว่าน้อง Dogecoin เนี่ยจะชอบทำฐานสองฐานนะครับผม อ่า แบบนี้ขึ้นหนึ่งเป็นฐานแรก และฐานที่สองจะไม่สูงกว่าไฮเดิม หมายความว่าไง อันนี้ขึ้นหนึ่งครับ แล้วก็ขึ้นรอบที่สอง แล้วก็ไม่สูงกว่าไฮเดิมแล้วก็จะลงแล้วก็จะมีไม้ตกใจในไม้ที่สองนะครับ ก็คือบริเวณนี้ ปึ๊บร่วงลงมานะครับผมตกแบบตกใจ อะไรแบบนี้ แล้วก็ขึ้น หนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับ ขึ้น สอง แล้วก็ต้องรอจุดตกใจอยู่นะครับผม ในไม้ที่ สอง ของ Dogecoin เดี๋ยวผมจะขอลบออกก่อนนะครับ ผมมองว่าถ้าน้อง Doge ไม่หลุดแนวรับบน trend line ตรงนี้นะครับ ก็มองว่าเป็นจุดที่เข้าได้ไม่น่าเกลียด แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยผมมองว่า เอ่อแบ่งไม้เข้าซื้อน่าจะสำคัญกว่า ซึ่งมีโอกาสลงมาได้ถึงประมาณเอ่อ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งเก้าสาม อ่าโดยประมาณ ซึ่งจะเป็นแนวรับสำคัญของ น้องหมาเลยทีเดียวนะครับ บริเวณนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับที่วิ่งมานี่นะครับ แล้วก็รอแถวแถวบริเวณนี้ ซึ่งผมมองว่าอาจจะ sideway แบบนี้ก็ได้นะครับผมก็คือไอ้ไม้ตกใจนั่นแหละนะครับ ผมมองว่ามีโอกาสที่จะลงมาถึงบริเวณนี้นะ ถึงจะมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อไปได้นะครับ ซึ่งถ้าให้ผมมองตอนนี้มันมองได้เป็นยังไงนะครับผมก็อาจจะมองว่าน้อง Doge เนี่ยได้วิ่งเป็นสามเหลี่ยมกรอบใหญ่ หรือถ้าตอนนี้เนี่ยก็คือ น้อง Doge ก็วิ่ง sideway ในกรอบ แบบนี้นะครับ นี่นะนี่นะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อันนี้วิ่ง sideway อยู่อย่างนี้นะ ผมให้มองแบบนี้ก่อนนะครับ ภาพหนึ่งเพราะว่าอีกภาพหนึ่งก็คือสามเหลี่ยมกรอบใหญ่ตรงนี้นะ นี่ นี่นะครับ แบบนี้ แบบนี้วิ่งบีบเข้ามา บีบเข้ามา บีบเข้ามานะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยได้เบรกออกไปแล้ว แล้วก็เหมือนกำลังมา retest นะครับ ว่าจะรับอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็มองว่าให้จับตาดูไปก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูจุดกลับตัวของน้องหมาครับ ว่าน้องหมาจะมีจุดกลับตัวหรือยังหรืออะไรหรือยังอะไรประมาณนี้นะ ใน short term นะครับ อ่าสิ่งที่ผมมองเห็นในน้องหมาก็คือน้องหมาเกิด bullish divergence เอ่อประมาณช่วง น่าจะเป็นช่วงวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก ถึง สิบเก้า นะครับผม นี่ตรงนี้นะครับ เป็น divergence นะครับ ก็เลยได้มีการกลับตัวขึ้นมานะครับ พักตัวนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ น้อง Dogecoin ก็วิ่งอยู่แบบนี้ อาจจะเป็น Head and Shoulder ก็ได้นะครับ แล้วก็รอเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ วิ่งมาชน แล้วเราค่อยเข้าซื้อบริเวณใน time frame สี่ชั่วโมงก็ได้ อะไรแบบนี้ผมถึงมองว่ามันอาจจะปลอดภัยมากกว่านะครับผม แต่ถ้าจะให้ดีนะผมมองว่าเราควรเข้าซื้อใน time frame daily ซะมากกว่า ก็คือมันจะอยู่บริเวณประมาณ ศูนย์จุดสองหก เลยทีเดียว เดี๋ยวเราต้องรอดูว่า กราฟจะวิ่งแบบไหนอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วเราค่อยเข้าซื้อก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างหนึ่งนะครับในในของน้อง Dogecoin เนี่ยน้อง Doge ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่จะบอกว่าเป็นจุดขายนะครับผมตอนนี้เพราะว่าจุดซื้อได้มาตั้งแต่บริเวณนี้แล้วครับผมสำหรับใน indicator ตัวนี้นะเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าน้อง Doge เอ่อมีแนวโน้มที่จะเป็นจุดขายแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ได้มา test เส้นแนวรับของ trend line สำคัญนั่นเอง ซึ่งผมมองว่ามีโอกาสลงมาได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ โดยประมาณ แต่ครับประเด็นสำคัญก็คือใน time frame week เนี่ยหรือใน time frame ใหญ่เนี่ยน้อง Doge ก็ยังไม่ได้เป็นจุดเข้าซื้อนะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าใน long term เนี่ยนะครับผมยังไม่มีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นในระยะยาวนะครับอ่าอันนี้ฟัง ให้เข้าใจนะครับ ใน time frame daily เนี่ยน้อง Doge ยังไม่ได้มีจุดขาย แต่ถ้าในระยะยาวแล้วก็นะครับยังไม่ได้เป็นจุดเข้าซื้อที่มองว่าจะเติบโตในระยะยาวเหมือนที่เคยผ่านมาบริเวณนี้นะครับผม ซึ่งน้องดอสน้อง Dogecoin ของเราเนี่ยนะครับได้แบบว่าเป็นขาขึ้นโหหลายเดือนเลยนะครับ ถือว่าหลายเดือนเลยนะครับ ยังไม่ได้มีจุดเข้าซื้อใน time frame ใหญ่นั่นเองหมายความว่าในระยะยาวหรือการเติบโตในระยะยาวของน้อง Dogecoin เนี่ยยังนะครับผมยังนะโอเค สำหรับใครที่ยังไม่มีของนะครับผมผมมองว่าให้น้อง Dogecoin เนี่ยเบรกเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ออกไปให้ได้ก่อนนะครับผมรวมถึง break break ออกไปแล้ว ให้ยืนไหวอะไรประมาณนี้ครับผมเราค่อยเข้าซื้อถึงจะปลอดภัยจะได้ไม่ต้องติดดอยนะครับ ที่ซึ่งนะครับตอนนี้เรามาดู indicator ตัวอื่นที่ผมใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับน้อง Doge ก็ยังไม่ได้มีจุดเข้าใน time frame daily เลย ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะใกล้เคียงกับการที่จะต้องเบรกเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ไปได้ก่อนนะครับผมอ่านี่ผมเอาหลายๆ indicator มาให้ประกอบการตัดสินใจนะครับว่า ใครชอบเล่นประมาณสไตล์ไหน ชอบเล่นสั้นหรือเล่นยาวแบบไหนนะครับควรจะเข้าซื้อตรงไหนบริเวณไหน อันนี้ผมมาแนะนำจุดเข้าซื้อที่ปลอดภัยนะครับผมมันอาจจะไม่ใช่จุดเข้าซื้อที่ดีที่สุด หรือได้กำไรเยอะที่สุด แต่มันเป็นจุดที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับ ต้องแยกแยะนะครับในส่วนนี้ อ่าซึ่งใน indicator ตัวต่อไปก็บอกว่ายังไม่ได้มีจุดเข้าซื้อเช่นกันนะครับผมเพราะว่าเห็นไหมครับเมื่อมันตัดก็ยังเป็นโซนสีแดงอยู่เลยยังได้มียังไม่ได้มีจุดตัดเข้าซื้อให้เป็นโซนสีเขียว ซึ่งมองว่าเป็นจุดเข้าซื้อใน time frame daily เนี่ย ก็ยังไม่ได้มีเลยนะครับสำหรับน้อง Dogecoin ฉะนั้นก็รอไปก่อนนะครับผมก็คือนะครับไม้ที่ สอง ที่ไม่ทำ high สูงกว่า high ที่ หนึ่ง แล้วก็ต้องมีไม้ตกใจนะครับผมเรารอบริเวณนั้นแล้วก็ค่อยเข้าซื้อก็ได้นะครับผมหรือผมมองว่าก็รอสักแถวนี้ แต่ถ้าใครจะซื้อแถวนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องแบ่งไม้แล้วก็รับความเสี่ยงให้ได้นะครับ ในส่วนนี้นะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าน้อง Dogecoin เนี่ยมีแนวโน้มที่จะลงมาบริเวณไหนได้บ้าง ซึ่งนะครับผมก่อนหน้านี้น้อง Dogecoin เนี่ยได้ไป test Fibo ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ซึ่งไม่ผ่านนะครับผมอ่าพอไม่ผ่านนะครับก็เด้ง ซึ่งมีแนวโน้มที่จะลงมานะครับ test เส้น Fibo ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อดูว่าจะรับอยู่ไหม ซึ่งเป็นการลงมาที่แนวรับสำคัญทางซ้ายมือที่ผมได้บอกไปนะครับผมอ่าถ้ารับอยู่ถึงมีแนวโน้มที่จะเด้งกลับขึ้นไป test อีกทีนึงนะครับผมที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ถ้าผ่านก็วิ่งแบบนี้แล้ว sideway ไปก่อน ถึงมองว่าน่าจะสวยนะสำหรับน้อง Dogecoin นะครับ อ่าผมก็เลยมองว่านะครับผมเพื่อนๆรอไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีของผมมองว่าจะได้ปลอดภัยนะครับอ่าพอเรามาดูน้อง Dogecoin กับ บี ที ซี เนี่ยนะครับผมก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่น้อง Dogecoin เนี่ยจะกลับมาเล่นรอบอีกทีหนึ่งหรือแย่ง Market Cap จาก บี ที ซี ได้นะครับแต่ผมมองว่าก็ดูดีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับผมเพราะว่าเออมันก็ได้อยู่ใกล้เส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมในมุมมองของผมแต่ถ้าจะให้ปลอดภัยผมมองว่า รอมันเบรกยืนขึ้นไปเหนือเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ให้ได้ก่อน ถึงจะดีกว่านะครับในส่วนนี้นะอ่าผมมองว่าถึงจะปลอดภัยนะครับผม แต่ถ้าดูใน short term เราก็มองว่าก็เริ่มใกล้แล้วนะครับมีแนวโน้มที่จะใกล้แล้ว ถ้าเราได้มองดูตามเทรนนะครับผมก็จะมองว่าน้อง Doge ก็ยังแบบ ไหลลงอยู่ตลอดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ น้อง Dogecoin เนี่ยก็ยังไม่ได้เบรกนะครับผมในส่วนของแนวต้านสำคัญของ Market Cap ที่คู่กับ บี ที ซี นะครับผมฉะนั้นเราก็ต้องรอไปก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับน้อง Dogecoin ผมก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ Xrp กันต่อดีกว่านะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น Xrp นะครับผม เนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่าเราควรเข้าซื้อตั้งแต่ช่วงที่เอ่อมันอยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งผมเคยได้บอกให้เพื่อนๆซื้อไปบริเวณแถวนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เลื่อนจุด stop loss นะครับผมแล้วเป้าแรกของเรามันก็ไปถึงแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นใน short term ก็คือ Xrp นะครับผมได้หลุดเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน time frame daily แต่มันก็เคยเหมือนแบบ ได้หลุดมาเล็กๆน้อยๆบ้างแล้วนะครับผมในช่วงนี้ซ้ายมือเนี่ยนะครับ อ่าได้หลุดมาแล้วก็เบรกขึ้นแบบ test กันไป test กันมาว่าจะรับอยู่ไหมหรือจะไปต่อดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมมองว่าน่าสนใจนะครับผมสำหรับ Xrp เพราะว่าได้วิ่งบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้วในกรอบสามเหลี่ยมซึ่งถ้ามันเบรกเนี่ยนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้ามันเบรกเนี่ยครับผมมีโอกาสที่จะกลับไป test บริเวณเกือบที่จะ high เดิมเลยครับก็ประมาณ เอ่อ หนึ่งจุดหก นะครับผมหรือถ้าเบรกลงก็เนี่ยนะครับ ก็จะกลับไปที่แนวรับเดิมเช่นกันนะครับผมประมาณ ศูนย์จุดสี่แปดหก อ่า ศูนย์จุดสี่แปดหก ประมาณนี้ก็คือว่าดูว่าเบรกไปทิศทางไหนนะครับแต่ผมมองว่า ในเมื่อตลาดคริปโตอาจจะเติบโตหรืออะไรแบบนี้นะครับผมถ้า Bitcoin มีแรงกลับเข้ามาซื้อผมก็มองว่าเป็นไปได้นะครับผมที่ Xrp จะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าให้ผมดูทรงมันก็ได้เบรกกรอบสามเหลี่ยมใหญ่ออกมาแล้วไอ้สีเหลืองๆเนี่ยนะครับผมผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับผมซึ่งเบรกออกมาแล้วก็ยังคง sideway ยืนไหวอยู่นะครับผมไม่ได้เสียทรง การขึ้นแต่อย่างใดนะครับผมอันนี้ในมุมมองของผมนะแต่ใครจะมองว่ามันเป็นเหรียญเสกเออเจ้าของเหรียญผลิตออกมาอะไรได้อะไรเงี้ยผมก็แล้วแต่เป็นเพื่อนนะครับผมแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือเพื่อนๆไปศึกษาข่าวส่วนนี้ให้ดีๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ผมจะไม่ขอพูดแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเอ่อก็ยังมีคนยังมองว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับแต่ผมแค่อยากจะบอกว่าเพื่อนๆไปศึกษาให้ดีแล้วก็ศึกษาให้ลึกซะก่อนนะครับ โอเคนะครับผมแล้วเรามาดูว่า เอ่อ XRP มีจุดเข้าซื้อหรือยังนะครับผมอ่าซึ่งในตอนนี้ XRP ก็เพิ่งได้มีจุดเข้าซื้อไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าจะเข้าซื้อก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ หรือจะเข้าซื้อบริเวณสัก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เก้า ก็ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นการลงมา test กรอบสามเหลี่ยม แต่ถ้าจากซื้อปลอดภัยก็รอเบรกเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ซึ่งมันจะเป็นการเบรกกรอบสามเหลี่ยมเล็กตรงนี้ไปด้วยพอดีนะครับ จะได้เป็นการเข้าซื้อที่ปลอดภัย แล้วก็เป็นการ confirm ว่ามีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อนะครับผมอีกรอบหนึ่งมาถึงรอบใหญ่นั่นเองนะครับสำหรับ XRP ในมุมมองของผมนะ นะครับผมแต่ในทางกลับกันนะครับผม XRP ก็เป็นจุดขายในเอ่อ indicator ของ ซี ดี ซี นะครับผมเพิ่งเป็นจุดขายเลยนะครับ ก็คือการหลุดเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นเองนะครับผมผมก็เลยมองว่าอ่าเราอาจจะซื้อได้ไม้หนึ่งตรงนี้ หรือหลายคนอยากปลอดภัยครับผมไม่อยากไม่อยากติดดอยกลัวติดดอยเหรียญนี้ครับไม่ชอบเหรียญนี้ ก็อาจจะซื้อบริเวณที่จุดเบรกก็ได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เราซื้อในมุมมองของเทคนิคนะครับอ่าเราลองตัดเรื่องคดีหรืออะไรออกไปนี่เราซื้อตามเทคนิคก็เราก็ดูตามเทคนิคนะอะไรสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งเรามาดูในส่วนของ เจ้า indicator ตัวนี้นะครับผมผมก็มองว่ามีแนวโน้มที่ใกล้แล้วนะครับผมที่ XRP เนี่ย จะมีการกลับตัวในระยะสั้นเร็วๆนี้นั่นเองนะครับอืม ถ้าให้ผมมองตอนนี้ก็คือ XRP เนี่ยยังมียังคงมีเงินไหลเข้าอยู่นะครับ แล้วก็ เริ่มมีการกลับตัวในส่วนของ indicator ตัวนี้แล้วนะครับ ผมมองว่าอีกไม่นานเกินรอนะครับผมสำหรับ XRP เดี๋ยวเราลองมาดูช่วงเวลาว่าจะเป็นช่วงประมาณวันไหนนะครับ ก็คงไม่เกินประมาณอาทิตย์ สอง อาทิตย์นะครับผมผมมีแนวโน้มว่า XRP น่าจะมีการกลับตัวให้เห็นนะครับผมแต่ต้องรอดูว่ามันจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงนั่นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะเข้าซื้อแบบปลอดภัยนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ มันจะแตกต่างกับเจ้าน้อง Dogecoin เล็กน้อย ซึ่งที่ผมบอกว่าใกล้ก็คืออะไรนะครับผมมันสอดคล้องกันเลยว่าดูนะครับ XRP เนี่ยใกล้จะเบรกเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ บี ที ซี อยู่แล้วนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมผมก็เลยมองว่าใกล้แล้วนะครับผมให้จับตาดู XRP ให้ดีๆ อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นี้นะครับผมมีแนวโน้มที่อาจจะกลับมาเล่นรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเรามาดูจาก อาร์ เอส ไอ นะครับผม อาร์ เอส ไอ ก็ได้มีการมา test แล้วก็ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็มองว่ายังมีแนวโน้มที่ ยังมีเงินไหลเข้าอยู่เรื่อยๆ หรือยังยังคงมีแรงซื้อใน XRP เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับผมอันนี้ในมุมมองของผมนะครับ ก็ยังไม่ได้หลุด แต่อย่างใดเลยนะครับ อ่าพอเรามาดูในกรอบสามเหลี่ยมของ อาร์ เอส ไอ นะครับผมก็มองว่าเนี่ยนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ได้วิ่งบีบแคบเข้ามาแล้วครับผมก็ผมมองว่า อีกไม่นานเกินรอนะครับผมให้จับตาดู Xrp ไว้ให้ดีๆนะครับผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับสำหรับน้อง Dogecoin แล้วก็ Xrp ผมอาจจะวิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกก็ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลย หรือข่าวสาร Xrp หรือน้อง Dogecoin ต่างๆ ก็สามารถแชร์ความรู้กับผมได้นะครับผมผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็น แล้วก็ยังผมยังมีเอ่อการวิเคราะห์เหรียญอื่นๆอีกนะครับ ผมยังไม่ได้ลืมที่เพื่อนๆขอมาก็มีแบรนด์มีลิงก์แล้วก็ โอ เอ็ม จี เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้นะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมไม่ลืมแน่นอนเพราะว่าผมอ่านทุก คอมเมนต์นะครับผมผมเป็นคนอ่านแล้วก็ตอบเอง แล้วก็ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนได้ตังค์แล้วก็อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย